มีหงายไปข้างหลังด้วย ทำไมชอบว่านี้อ่ะ ยศยศ วันนี้ไม่ร้องเลยเก่งมาก
ซิ่งเปรมพาขับรถซิ่งเลยนะนั่งนั่งเก่ง ดูขาหลานดิ
เจเจ
เฮ้ยเดินเลยไหม เดินเลยไหมอุ้ยอุ้ย
พีเจยิ้มหน่อ
เฮ้ยเดินเลยไหมเดินเลยไหม
ย
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินนะครับอ๋อ เออเออเฮ้ยจะเดินแล้วสี่เดือนนะ สี่เดือนนะลูก
ความสามารถเหลือล้น
นี่กำอะไรก็ได้แล้ว
อ่ะเดินหน่อยเดินหน่อยเอ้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 ย
ยืเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อีกก้าวหนึ่งแล้วอีกก้าวหนึ่งอีกก้าวหนึ่งแล้วอีกก้าวหนึ่ง เฮ้ยดูเก่ง
เขาจะไปสวิตแล้วเขาจะไปสวิต
เออเดี๋ยวฝึกเดินไหมไปเที่ยวสวิตเร็ว
อ่า เก่งมากวันนี้
ยิ้มเนี่ยตรงนี้
ให้คะแนนเต็มเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แม่เข้ามา
ยังไม่นอนเลย
นี่นี่นี่
เกาะเองเลยเหรอ
เอาแม่เข้ามาแม่เข้ามาพ่อเข้ามาอีก
พี่เจยิ้มเร็ว
อ่ะเร็วทุกคน
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยพี่เจพี่เจ
อ่า
หอมแก้มหอมเจ็บมืออยากแก้ม
เจ
หอมแก้มอายิ้มหน่อย
ไอ้ไอ้ยิ้ม